สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผมพบกับผมช่างโด่งออดิโอนะครับผมสตึกบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้ก็จะมา test ตู้นะครับ เป็นตู้ลำโพง สิบแปด นิ้ว ดี เอส สองหนึ่งแปด นะครับ เป็นตู้ละ สอง ดอกนะครับผมด้านในตัวนี้จะเป็นตู้งานดิบไม้ particle นะครับผมกำลังให้ทีมงานยกอยู่ ก็วันนี้ก็จะมา test แค่ สอง ใบนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ถามว่าดังไหมมันก็เสียงก็โอเคนะครับ ตู้แบบนี้สไตล์นุ่มลึกเสียงใหญ่นะครับ เวจะลงได้ลึกนะครับผมตัวนี้ผมใช้ดอกทำ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอบอ้อมทำอยู่ ใบหนึ่งใบนะครับผมตู้น้ำหนักก็จะประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่ถึงแค่ประมาณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ก็เสียงกลางก็จะเป็นตู้ พี เอส นะครับ เป็นตู้ สิบสอง นิ้วใช้ดอก บี เอ็ม นะครับผมข้างในก็เป็นปาก เสียงแหลมพอยซ้อนนะครับผมธรรมดานะครับ อันนี้กำลังให้เบาแผงยกนะครับผม ตั้งลายนี้นะโอ้ไม่ใช่นะครับผม ลายนี้บอแมนครับ ตุ๊บ นี่นะครับผมก็เสียงกลางจะเป็นหนึ่งคูณหนึ่ง สองใบนะครับ ก็ใช้แค่นี้ก็ได้นะครับผม ก็จะมาดูสเปคคอนนะครับผมเสียบง่ายๆนะครับ ตัวนี้ผม พ่วงเป็นแบบนี้ไว้นะครับ ก็จะบางครั้ง ถ้าสั่งไปก็เสียบหนึ่งก็ดังสองนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมแยกไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเป็นตู้งานดิบไม้ particle นะครับ test นี่เป็นตู้เสียงกลางนะครับผมข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับเสียงกลางนะครับ เล่นสองทางนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมตั้งเสร็จแล้วก็ ใช้สายรัดนะครับรัด ให้แน่นนะครับผมป้องกัน ตู้ตกนะครับผมปลอดภัย แล้วเกิดอุบัติเหตุครับอันตราย ตกใส่คนครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับผมสวยงามครับชุดนี้ก็คือรับงานได้เลยนะครับชุดนี้ ถ้าสอบถามราคาก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับก็ คอมเมนต์ได้ครับโทรสอบถามได้เลย ใช้สายรัดนะครับผม ป้องกันนะครับปลอดภัยนะครับผมใช้แบบนี้ปลอดภัยนะครับ ไหนนะครับผม แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับจะรัดแบบไหนก็ได้นะครับผม แบบนี้ที่เคยทำมันถอดง่ายนะครับก็เลยแบบทำอย่างนี้ครับ ก็ดึงรัดให้แน่นนะครับผม ช่างแผงนะครับผมที่เห็นอยู่นี่ก็คือช่างแผงนะครับ พอพอ สวยงามครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับผมมาดูเครื่องปรุงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ เจ บิน นะครับผมที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็น เจ บิน นะครับ เจ บิน สิบห้า นิ้วโอ้มาแล้วนะครับผม power amp ของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวรอชมครับผมรอชมนะครับ รอชมได้เลยนะครับผม จะเป็น เจ บิน สิบห้า นิ้วนะครับผมงานดิบใบละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมงานดิบไม้ particle ยี่สิบ มิลนะครับ ขัดโป๊ยิงน็อตยิงสกรูเกลียวปล่อยเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ใช้ power ตัวเดียว test นะครับผมข้างเบสข้างละสี่นะครับเสียงกลางข้างละสี่ใบก็ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้มีเสียงกลางอยู่สองใบก็เลยใช้ข้างละสองนะครับ ตัวนี้ power ก็จะเป็น รอชมนะครับผมรอชม เนี่ยนะครับผม ให้ช่างเพลงเขา ต่อสายสัญญาณให้เรียบร้อยนะครับ เปิดออกมาแล้วครับผม เอาแกะไม่ได้ครับแกะไม่ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้เราใช้แค่ cross นะครับผมไม่ได้ใช้ direct นะครับผม ตัวนี้จะเป็น power นะครับผม power amp นะครับเป็น master design นะครับ เอ็ม เอ ห้าพัน นะครับผมขับเบสดอกค้ำสิบแปดนิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ข้างละสี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมี mix ดิจิตอลนะครับผม Behringer เอ็กซ์ แอล สิบแปด นะครับ แล้วก็จะมี cross ผมใช้ cross เล่นสองทางนะครับไม่ได้ใช้ direct นะครับผมแค่ test เล่นๆเฉยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครที่มีความรู้เยอะกว่านี้ก็อย่าว่ากันนะครับผมผมมือใหม่หัดเล่นนะครับตัวนี้เสียบ Speakon นะครับผมตัวนี้จะเป็นสายเสียงกลางนะครับ อันนี้จะเป็นสายเสียงเบสนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมเบสข้างหนึ่งกลางข้างหนึ่งก็ได้ครับเสียงกลางแหลมข้างหนึ่ง ได้เลยครับผมสบายเลยครับ power ตัวนี้นะครับตัวเดียวก็คือจบงานได้นะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปครับผมตัวนี้ผมใช้อันนี้ปลั๊ก cross นะครับ แต่ผมใช้ cross modify อยู่นะครับผมเล่นสองทางนะครับ ให้ช่างเพลงเสียบสายสัญญาณนะครับผมเสียบ Channel A นะครับผมเป็น ลำโพง sub นะครับผม Channel B ก็จะเป็นกลางแหลมนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น Channel B นะครับผมให้ช่างเพลงเสียบนะครับ มันลิงก์ได้นะครับผมลิงก์ได้ มีงงครับช่างเพลงมีงงครับ ไม่ได้รับไม่ได้นอนครับผมเล่นงานปีใหม่นะครับผม ก็ สอบถามได้นะครับผมสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ นี่คือโรงงาน ช่างโด่งบุรีรัมย์นะครับผม มาดูนะครับผมสายสัญญาณออกจาก mix แล้วมาเข้า cross นะครับ มีสองเส้นนะครับผม ก็เสียบเข้าไปนะครับช่อง Input นะครับผม ช่อง Input เหมือนกันอีก อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอา เสียบ ช่องเมนนะครับเมนเอานะครับ เสียบเข้าไปนะครับผม
ล้าง
งงอีกแล้วนะครับผมช่างเพลงงงนะครับ
ไม่ได้ล้าง อืม
เพราะไม่เคยใช้นะครับผม
เอาตัวนั้นเสียบ
ก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะเป็น มิกเอ็กเอนะครับตอนนี้ช่อง
สิบห้าสิบหก
สิบห้า สิบหก นะครับผม เอาไว้เปิดเพลงนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับผมปลั๊กบ้านๆนะครับผม ไม่กระชากไฟเท่าไหร่นะครับก็เปิดได้สบายๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม หลักการวิธีการเปิดก็เปิดตัวใดก็ได้ก่อนครับผมแล้วแต่ครับไม่ใหญ่อย่าว่ากันนะครับผมแต่ช่างเพลงก็เปิด ล่างปลั๊กก่อนเลยนะครับผมปิดหมดนะครับแล้วก็มาเปิด power นะครับผม ก็เปิด power on นะครับแล้วก็เช็คสัญญาณ Wi-Fi มิกด้วยนะครับผมว่ามันมาไหมนะครับ ก็ power นี้ก็ น่าจะหมุนให้สุด นะครับผมหมุนให้สุดได้เลยนะครับ
สั่น
ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับผมเบสข้างหนึ่งกลางข้างหนึ่งนะครับผม ก็มาฟังเสียงได้เลยนะครับ ไป ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมช่างโด่งออดิโอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรับงานจริงนะครับผมโรงงานกีฬาสีนะครับ เบสข้างละสองใบนะครับ ก็ลงสี่คูณสี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมเสียงกลางผมใช้ดอก P Audio นะครับผม อี สองร้อย เอส นะครับ แล้วก็มีดอก เอ็น พี อี นะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้ครับผม สองข้างละสองใบก็ทั่วสนามครับตอนนี้ผมลงแค่สองใบนะครับ ถ้าลงข้างละสองใบก็แปดดอกก็จะลั่นเลยนะ ตอนนี้ก็ทั่วสนามดีนะครับขอใช้ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ